야호! 로시난테 달려라! 적들을 부수러 간다!
ในทุกๆการเดินทางมีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุด แต่ในระหว่างทางนั้นต่างหากล่ะครับ ที่เป็นบทพิสูจน์ของตัวตนและศรัทธา โดยใน Canto 7 The Dream Ending ของเกม Limbus Company ไม่ใช่แค่เรื่องราวของสงครามหรือการดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด แต่มันคือบททดสอบของอุดมการณ์ จุดที่ความจริงและความเชื่อปะทะกันจนเกิดเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใคร รอดพ้นอย่างแท้จริง โซ่ตรวนที่ตรึงขา ความฝันที่ตรึงตา ที่หน่วงเหนี่ยววิญญาณไม่ให้หลุดพ้น และความจริงที่ยากจะแบกรับ คุณและผมจะได้อะไรจากการเดินทางใน Canto 7 ในครั้งนี้ครับ อยู่กับผม The Unbound เอ้ย ไอ้เหี้ยลืมชื่อตัวเอง Unbound ปกติครับ หรือจะเรียกผมว่าอันก็ได้ วันนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนไปสำรวจเนื้อเรื่อง Canto 7 กัน อาจจะเล่าแบบคร่าวๆครับ ไม่ได้เจาะลึกมาก แต่ผมรับรองได้เลยครับว่าคลิปนี้เนี่ยดีอย่างแน่นอน ทุกคนน่าจะได้อะไรกลับไปครับ แล้วก็สำหรับ Canto 7 The Dream Ending มันดีมากๆเลยสำหรับผม และผมอยากจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่า Endless Dream ครับ เพราะว่าสำหรับผมแล้วความฝันมันไม่มีจุดจบครับ
World.
อย่างที่ท่านทราบนะครับว่า Canto 7 เนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจากเรื่อง Don Quixote Lord of La Mancha หรือจะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ The Ingenious Gentleman of La Mancha นั่นเอง โดยภาษาต้นฉบับเนี่ยก็คือภาษาสเปนครับ เขียนโดยมิเกล ดีเซอร์แวนเตส โดยการตีพิมพ์เนี่ยจะมี 2 ภาค ภาคแรกจะถูกปล่อยมาในปีคศ 1605 และอีกปีก็คือพศ 1615 นั่นเอง ก็คือห่างกัน 10 ปีเลยนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็น่าจะเอามาแปลเป็นบทละครครับ โดยเนื้อเรื่องของ Don Quixote Lord of La Mancha เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับขุนนางคนหนึ่งครับที่มีชื่อเดิมว่าอลานโซ กิซาโน โดยเขาเนี่ยชอบอ่านหนังสือวรรณกรรมเกี่ยวกับอัศวิน หรืออะไรนิยายแฟนซีต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนอัศวินอะไรแบบเนี้ยเขาอ่านเยอะมากๆจนถึงขั้นที่เชื่อว่าโลกใบนี้เนี่ยยังเต็มไปด้วยอัศวิน แล้วก็มีพวกยักษ์หรือว่ามีอะไรที่แฟนตาซีหลายๆอย่างอยู่บนโลกใบนี้จริงๆนะครับ เขาก็เลยปฏิวัติตัวเองเปลี่ยนชื่อกลายเป็นดองกิโฮเต้ และตั้งชื่อม้าของเขาชื่อว่าโรซิดันเต้ แล้วก็มีคนติดตามหรือว่าคนรับใช้ของเขาเนี่ยนะฮะชื่อว่าซานโชนั่นเอง โดยเนื้อเรื่องหลักๆเนี่ยก็จะเล่าเกี่ยวกับการผจญภัยแล้วก็ความฝันของดองกิโฮเต้นะครับ ซึ่งดองกิโฮเต้กับซานโชเนี่ยจะเป็นขั้วตรงข้ามกันเลยนะครับ ก็คือดองกิโฮเต้เนี่ยจะเชื่อในความฝันอุดมการณ์อุดมคติของตัวเอง ส่วนซานโชเนี่ยก็จะคอยย้ำเตือนเกี่ยวกับโลกแห่งความเป็นจริง ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ความเป็นจริงมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาได้ดีเลยทีเดียวเกี่ยวกับความฝันแล้วก็ความเป็นจริง ถ้าใครอยากหาอ่านเนี่ยก็ไปหาอ่านก็ได้ฮะ นี่ก็คือเป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆเกี่ยวกับreference หรือว่าสิ่งที่ Limbus Company เนี่ยหยิบยกมาเล่าใน Canto 7 ครับ และต่อไปก็จะเป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆของ Limbus Company Canto 7 The Dream Ending ครับ เล่าเผื่อท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูหรือว่าสนใจอยากจะเสพเนื้อเรื่อง Limbus Company นะฮะ หรือว่าเป็นคนที่ติดตามผมเนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยได้ รู้จัก Limbus นะครับ แต่ว่าผมว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้จัก Limbus กันนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่าแบบย่อๆให้ฟังนะครับ ก็ถ้าผมไม่ลืมหรือว่าไม่เล่าผิดไปเนี่ย ก็ถ้าเกิดเล่าผิดก็ทักท้วงได้ครับ เพราะว่าผมลืมแล้ว แล้วก็เล่นนานมากแล้วด้วย โอเค ก็หลังจาก Limbus Company เนี่ยเข้ามาถึง P-Corp นะครับเซเซราเนี่ยก็ได้มอบหมายให้ Limbus Company ไปยังสวนสนุกที่หนึ่งครับ ที่มีข่าวคราวว่าเหมือนจะมี Golden Bough อยู่ในนั้น Golden Bough ก็คือกิ่งทองครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีความสามารถพิเศษหรืออะไรประมาณนั้น ใครเนิร์ดเนื้อเรื่อง Limbus หรือว่าจักรวาล Project Moon เนี่ยก็สามารถมาชี้แจงแถลงไขได้ใต้คอมเมนต์นะครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ไปถึงที่สวนสนุกแห่งนั้นครับ โดยหลังจากที่เราไปถึงเนี่ยเราก็จะเจอกับ fixer มากมายเลยฮะที่เหมือนแบบว่ามารับงานรับ job อะไรประมาณนั้นครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าสวนสนุกแห่งนั้นจะมีชื่อว่าลามันชาแลนด์ครับ โดยลามันชาแลนด์เนี่ยกลไกของมันก็คือมันสามารถปิดหรือว่าเปิดให้คนนอกเนี่ยเห็นหรือไม่เห็นได้ครับ แต่ว่าทำไมมันถึงสามารถทำแบบนั้นได้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปรู้กันภายหลังครับ โดยหน้าที่หลักๆของ Limbus นะครับก็คือการที่จะเปิดใช้งานอุปกรณ์ภายในลามันชาแลนด์3อุปกรณ์ด้วยกันนะฮะ แต่แก่นเรื่องจริงๆของ part นี้เลยเนี่ยนั่นก็คือการที่จะเล่าถึงประวัติของดองกิโฮเต้ หลังจากที่เหล่ากลุ่ม Limbus Company เนี่ยผ่านอะไรหลาย ๆ อย่างมานะฮะ เราก็ได้รู้ว่าดองกิโฮเต้เนี่ยแท้จริงแล้วคือบลัดฟิลรุ่นที่ 2 นั่นเอง หรือว่าคลินเดตรุ่นที่ 2 บลัดฟิลเนี่ยจะเป็นการเรียกถึงพวก คล้ายๆแวมไพร์นะฮะ แต่ว่าจะเป็นคล้ายๆสปีชีส์เป็นสายเลือดอะไรแบบนี้ ส่วนคลินเดตเนี่ยก็จะเป็นเหมือนตำแหน่งนะ ถ้าผม จำไม่ผิดนะฮะ แล้วในเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเนื้อเรื่องก็จะเฉลยนะครับว่าจริงๆแล้วดองกิโฮเต้ไม่ใช่ชื่อจริงของซินเนอร์หมายเลขที่ 3 จริงๆแล้วดองกิโฮเต้เนี่ยคือชื่อของ ท่านพ่อของเรานั่นเอง หรือว่าเป็นคลินเดตรุ่นที่ 1 ซึ่งดองกิโฮเต้เนี่ยก็ได้ช่วยชีวิต ของซานโช ซานโชก็จะเป็นชื่อของซินเนอร์หมายเลขที่ 3 ครับ หรือว่าจะเป็นน้องดองที่เรารู้จักกันตั้งแต่แรก โอ้ยยิ่งพูดยิ่งงง เอาเป็นว่าซานโชก็คือ น้องดอง ที่เป็นชื่อจริงๆนะฮะ ดองกิโฮเต้ก็คือเป็นพ่อของซานโชนั่นเอง โดยซานโชเนี่ยถูกช่วยเหลือไว้โดยดองกิโฮเต้นะฮะในสงครามอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ตอนนั้นคือซานโชใกล้ตายแล้ว แต่ดองกิโฮเต้เนี่ยก็คือช่วยชีวิตไว้นะครับ แล้วก็อุดมคติหรือความฝันของดองกิโฮเต้เลยเนี่ยสูงสุดเลยนะฮะ นั่นก็คือการที่จะทำให้มนุษย์แล้วก็ บัตฟิลเนี่ยก็คือจับมือกันหรือว่าใช้ชีวิตร่วมกันได้นั่นเอง แต่ว่าปัญหามันติดอยู่ตรงที่ว่าบัตฟิลเนี่ยก็จะต้องกินเลือดใช่ไหมฮะ เพราะว่าเป็นแวมไพร์ แล้วจะทำยังไงล่ะ ในการที่เราจะแบบอยู่กับมนุษย์แล้วก็ห้ามที่จะกินเลือดมนุษย์ แต่ว่ามันก็ยังมีความหิวอยู่ภายในลึกๆนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยดองกิโฮเต้ก็ได้รู้จักกับบาริฮะ บาริเนี่ยก็คือแนะนำให้ดองกิโฮเต้ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ขอย้ำเลย ก็คือมีส่วนให้สร้างลามันชแลนขึ้นมานะครับ แล้วก็ มอบความฝันให้ดองกิโฮเต้เนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันกับมนุษย์ได้ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ง่ายอย่างนั้นฮะ หลังจากที่ดองกิโฮเต้เนี่ยสร้างลูกๆเหล่าคลีนเดดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นพวกบาร์เบอร์หรือว่าจะเป็นเจ้าหญิงหรือว่าเป็นพีซนะฮะ แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นครับ ก็คืออยู่ๆเนี่ยมีมนุษย์คนหนึ่งเลือดไหลครับ จะทำให้บาดฟิลทั้งหลายแหล่เนี่ยรู้สึกว่าทนไม่ไหวละกับเลือดนั้นนะฮะ แล้วก็เลยกินเลือดนั้นเลยทำให้รู้ว่าเลือดนั้นเนี่ยมันอร่อยแล้วก็เลิศรสขนาดไหนครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะฆ่ามนุษย์ทุกคนเลย จนทำให้ สวนลามันชาแลนด์แห่งนั้นเนี่ยสวนสนุกนะฮะ แบบว่ากลายเป็นทะเลเลือดเลยครับ หลังจากที่ดองกิโฮเต้กลับมาเนี่ยก็รู้ได้เลยครับว่าสวนสนุกแห่งนี้เนี่ยชิบหายตายหาหมดละ แล้วก็เลยเข้าสู้กับพวกบัตฟิลลูกหลานของตัวเองนะครับ นั่นเป็นการปกป้องซานโชด้วยนะครับ แล้วก็มอบรองเท้าชื่อว่าโรนซิดันเต้เนี่ยให้กับซานโชครับ แล้วบาริเนี่ยก็เปิดประตูมิติให้กับซานโชหนีไป จนทำให้ไปสู่เหมือนบ่อบ่อหนึ่งครับ เหมือนเป็นบ่อน้ำที่หลังจากที่เรากินน้ำในบ่อนั้นแล้วเนี่ย เราจะลืมความทรงจำทั้งหมดไปครับ ผลสรุปการต่อสู้นั้นเนี่ยก็ทำให้ดองกิโฮเต้แพ้ไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ถูกตรึงไว้บนเสาชิงช้านะครับ แล้วก็เหมือนเป็นศูนย์กลางที่ควบคุมลามันชาแลนด์นะครับ แต่ว่า เหมือนมีทฤษฎีหนึ่งครับที่ดองคิโฮเต้เนี่ยหลังจากที่ถูกตรึงไว้นะครับหรือว่าพ่ายแพ้ต่อสงครามนี้แล้วเนี่ยทำให้เขาก็คือสูญเสียความฝันหรือว่า มองเห็นโลกความเป็นจริงฮะว่ามันไม่สามารถที่จะเป็นได้มันก็แค่เรื่องเพ้อฝันเท่านั้นเองแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีความที่รักมนุษย์อยู่ครับ เขาเนี่ยพยายามที่จะปิดสวนสนุกแห่งนี้ไม่ให้แบบว่าใครมาเห็นหรือว่าไม่ให้ใครพบเจอเพราะเดี๋ยวจะเป็นอันตราย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะผจญภัยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับขอเล่าตัดตอนเลยแล้วกัน จนมาถึงที่ ซานโชเนี่ยจำตัวเองได้แล้วว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ดองกิโฮเต้แต่คือซานโชครับแล้วก็ได้พบกับดองกิโฮเต้ที่ถูกตรึงไว้บนเสาชิงช้าครับแล้วด้วยความรักที่มีต่อพ่อเนี่ยเขาก็ยอมทำตามความ คำสั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นดองกิโฮเต้หรือว่าซานโชเนี่ยก็คือเข้าสู้กับซินเนอร์หรือเพื่อนพ้องของตัวเองครับในตอนนั้นเนี่ยดองกิโฮเต้เนี่ยก็คือความฝันของนางคือว่างเปล่ากลวงโบเลยทีเดียว แล้วดันเต้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ช่วยดองกิโฮเต้ให้หลุดพ้นจากภวังค์นั้นหรือว่าเติมเต็มความฝันของน้องได้ครับ จนในที่สุด หลายๆคนเนี่ยก็ให้กำลังใจหรือว่าแบบ ทำอะไรสักอย่างเนี่ยจนทำให้ดองกิโฮเต้สามารถหลุดมาจากภวังค์แล้วก็มีความฝันอีกครั้งก็คือเหมือนหลายๆคนทั้งซินเนอร์แล้วก็ดันเต้เนี่ยเชื่อมั่นในตัวของซานโชว่านางเนี่ยจะก้าวข้ามและสามารถ มีฝันใหม่ที่มาแทนที่ดองกิโฮเต้คนเก่าที่ไม่สามารถทำสำเร็จได้ครับจนทำให้ซานโชเนี่ยเข้าสู้กับดองกิโฮเต้ตัวจริงครับและคุณคิดว่าฉากนี้มันจะ epic ขนาดไหนกันล่ะครับ กังหันลมนี่
이
มันทำให้เจ้าหวนย้อนถึงสงคราม ในอดีตหรือเปล่าล่ะ ซานโชวงตระกูลอสูรโลหิตที่มือมากมาย
숨 찼죠. 수많은 피를 가지고 있 던
เหมือนกับกังหันลมอย่างนั้นเหรอ
그 가 문의 혈기들.
นั่นแหละตัวข้าอย่างแท้จริงข้าจำได้ดีเลยละว่าหัวใจของข้ามันเต้นระรัวแค่ไหนเมื่อต้องเผชิญหน้ากับยักษ์ในสนามรบแบบนั้น
방심하 시다가 멀리 나 간 걸
ข้าจำได้ว่าข้าวิ่งตามท่านไปหลังจากที่หนึ่งในพวกมันเหวี่ยงท่านไปไกลสุดลูกหูลูกตาเพราะท่านนั้นประเมินพลังพวกมันต่ำไปแต่บัดนี้เจ้าไม่ได้วิ่งตามข้าอีกต่อไป
제가 얼마나 힘들었 는지.
เจ้ากลับกลายเป็นคนที่ยืนขวางทางข้าซะเอง และหลบเร็วไม่ก็ตั้งการ์ดของพวกเธอขึ้นมา นานเพียงใดแล้วนะที่สองเท้าของข้าไม่ได้เหยียบย่ำพื้นพระสุธาเช่นนี้ แม้แต่ตอนนี้ท่านก็ยังผูกติดอยู่กับภาระที่ท่านไม่อาจจะหลีกหนีได้ทั้งๆที่เมื่อก่อนท่านเคยเป็นคนที่อิสระมากมายแท้ๆแล้วข้าจะต้องหนีไปไหนล่ะซันโช โปรดบอกให้ข้ารู้ทีสิข้าสามารถพลิกกระแสสงครามที่มันจบสิ้นนั้นลงได้แต่เหตุใดในตอนจบข้าจึงไม่เห็นภาพของการอยู่ร่วมกันเลยข้าสรรสร้างหล่อหลอมสถานนี้ด้วยโลหิตของข้าแต่เหตุใดเล่าความสุขจึงไม่บังเกิดในสถานที่นี้เลยคราหนึ่งข้าเคยมีความฝันแต่ความฝันนั้นมันทำให้ข้ารู้แจ้งความฤทัยที่ถูกตึงเหนี่ยวด้วยเสาและกลิ่นเลือดที่เน่าเหม็นมองมายังข้าสิซันโชข้าก็คือข้าแต่เป็นดองกิโฮเต้แห่งลามันชาแลนด์
Why is it as unforgiven the role of
บัดนี้เจ้าหยุดควบม้าได้แล้วล่ะ
Another love prices to climb here.
เจ้าจะออกผจญภัยในโลกที่กว้างใหญ่ได้เยี่ยงไรถ้าจิตวิญญาณของเจ้ายังเปราะบางเฉกเช่นนี้ ช่างน่าระอาอะไรเยี่ยงนี้ ครั้งหนึ่งเจ้าเคยสร้างหอกที่งดงามให้ข้ากว่านี้ แต่ถึงกระไร หอกนี่ก็สามารถทำลายนาฬิกานั่นได้ ท่านไม่ได้พูดเองหรือว่า
제가
ที่เจ้าได้พูดเอาไว้ว่า ข้าจะกำหนดเวลาที่จะกลับคืนและมีสติของข้าได้เอง
알고 있어.
ข้ารู้ดี แต่ว่าถึงกระนั้นแล้ว
누군가에겐
แต่แม้ว่าสำหรับบางคนข้าอาจจะดูเหมือนเป็นแค่ตัวละครตัวหนึ่งเท่านั้น
목적지에 도달하지 못했다 하더 라도
ถึงแม้ว่าท้ายที่สุด ข้าจะไม่สามารถไปถึงจุดหมายที่แท้จริงได้ก็ตาม
그렇게 해서
ข้าควรที่จะอดทนและย่ำเดินไปในเส้นทางที่ข้าเลือกเองหรือเปล่า และก็สานต่อนิทานเรื่องนี้ต่อไป
그것이
นั่นแหละจะเป็นความฝันที่ข้า
당신의
และเจ้า
꿈이
ต้องการ
될 겁니다.
ฉันจะเป็นดั่งแสงสว่างนำทางให้เธอเอง เพราะฉะนั้นแล้วจงอย่าลังเลและเดินไป ในเส้นทางที่เธอเลือกเถอะ
다 녀오겠네.
มันใช้เวลาไม่นานนักหรอก นามของข้า คือดองกิโฮเต้ อันตัวข้าดองกิโฮเต้ ขอสาบานด้วยเกียรติของข้าว่า หอกนี้จะทิ่มทะลวงความฝันอันกลวงโบและไร้เดียงสานั่นซะ นามของข้าคือซานโช อันตัวข้าซานโช ขอสาบานด้วยเกียรติของข้าต่อหอกเล่มนี้ว่า ข้าจะจบสิ้นความฝันอันเน่าเฟะและเกียจคร้านของเจ้าซะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีโอกาสเป็นไปได้เลยแม้แต่น้อย จบจนกว่าข้าจะไขว่คว้าความฝันนั้นไว้ได้ ข้าจะทะลวงต่อไปเช่นนี้ ไม่สิ ข้าจะควบม้าไปข้างหน้าแบบนี้ยังไม่มีวันหยุดยั้งและไม่ย่อท้อจนถึงที่สุด สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณแล้วก็สำหรับทุกคนนะที่ดูกันมาจนจบ โอ้โห ก็ซาบซึ้งมากครับ แล้วก็คนที่ยังติดตามอยู่ด้วย แม้ว่าผมจะหายไป 1 เดือนแล้วก็ตาม ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่หายไปค่อนข้างนานเลยนะครับ สำหรับ Limbus Company แล้วเนี่ย Canto 7 The Dream Ending จริงๆแล้วมันเป็นเกมหรือว่ามันเป็นกระจกเงาที่ซ้อน สะท้อนอะไรวะเนี่ยลิ้นพัน ก็อาจจะไม่มีสคริปต์นะฮะ ตอนหลังเป็นแบบว่าพูดคุยแบบฟรีๆฟรีสไตล์นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากฟังเนี่ยก็สามารถออกไปได้ครับสำหรับใครที่ยังฟังอยู่ก็ครับขอบคุณมากจริงๆนะฮะ สำหรับ Black Soul 2 เนี่ยก็รออีกไม่นานครับ ไม่เกินปีนี้แน่ได้ดูแน่นอนครับ แต่ผมต้องขอเล่นก่อน แล้วก็ ขอไปเรียบเรียงนะฮะ เพราะว่ามันน่าจะนานมากๆเลยและอีกอย่างเนี่ยพื้นที่ผมยังไม่ได้เพิ่มสักทีเลยเนี่ย โอ้โห ถ้าใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถสมัครสมาชิกนะครับ หรือไม่ก็ Super Thanks Donate อะไรเงี้ย ก็ได้ครับ เพื่อเป็นทุนให้ผมพัฒนาช่องต่อไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ดูจนจบครับ ผมก็อยากให้ทุกคนติดตาม หรือว่าใครอยากดูเนื้อเรื่อง Limbus ต่อ จะเป็น Canto นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ ก็จะทำเรื่อยๆ ส่วน Black Soul ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดว่าผมมีทุนในการอัพพื้นที่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้ว โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย